ใครสนใจยัง walk in มาได้นะคะเนี่ย ตรงนี้คืออาหารว่าง โต๊ะยาวเฟือย มีเบรกทั้งเช้าทั้งบ่ายนะ แล้วก็มีอาหารกลางวันเลี้ยงด้วย งาน PM 2.5 นะคะ งานใหญ่เลย ตรงนี้เติม น้ำตาล เติมนม งานใหญ่งานหรูเลยแหละ ห้องแกรน ไดมอนด์บอลลูม นี่ให้ดูห้องประชุมแกรนด์ไดมอนด์ ใหญ่เป้งยังไม่มีคน จุดลงทะเบียนมีพนักงานบริการเยอะมาก ไม่ต้องกลัวช้านะเนี่ย เต็มเลย ของว่างรอแจกอยู่นะคะ ของว่าง มีชา มีกาแฟมานะคะ เจอพี่แอดแล้วหนึ่งคน มีนม มีน้ำตาล แล้วก็มีแบบนี้ หรูอยู่นะหรูอยู่ สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานบริหารกองทุนเพื่อส่งเสริมอนุรักษ์พลังงาน แอนคอนฟาว โรงพยาบาลนพรัตน์ธานีแจกแมสนะจ๊ะ อากาศดีสมองดีเด็กดีกทมของโรงเรียนสุเหร่าใหม่ กองทุนสิ่งแวดล้อม ศูนย์บัญชาการมาตรฐานควบคุมไฟป่า เล่นเกมได้กระเป๋าด้วย EPI Thailand มาหมุนวงล้อตอบคำถาม นี่ จะเล่นให้ทุกบูธเลย กรมอุทยานและสัตว์ป่าพันธุ์พืช อันนี้มาจากเพชรบูรณ์รถเผารถฝุ่นช่วยโลก แล้วก็มีใบอ้อยใยอ้อยหมักโอ้ยเอามาทอผ้าได้ด้วยอ่ะ นี่หน่วยงานที่ ร่วมโครงการเพียบ ก็มีบูธอย่างนี้อีก ความรู้ทั้งนั้นมาอ่านกันนะคะ เขาถ่ายเบื้องหน้าเราถ่ายเบื้องหลังเนี่ย สัมภาษณ์ไม่รู้ใคร ไลฟ์ดี ก็คือมีทั้งรัฐทั้งเอกชนมาร่วมงาน ขับเคลื่อนป้องกันแก้ปัญหามลพิษ กรมอนามัย ห้องปลอดฝุ่น อากาศสะอาด คือเวลาเขาเขียนว่า8 โมงอ่ะเจ้าหน้าที่เพิ่งมาเตรียมบูธอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะยังมากันได้สบายบือ เชิญหยิบก้าไม้เวียนเทียนหมายถึงอะไร ทำบุญวิถีใหม่ บริษัท LG d Tech บริษัทสยามอากรีซัพพลาย บริษัท ไอดีเฟนจำกัด อันนี้มูลนิธิปลูกป่าพัฒนาภาคเหนือ สมัชชาสิทธิคุ้มครองสิ่งแวดล้อม พัฒนาองค์กรชุมชน สถาบันดาราศาสตร์แห่งชาติ ตรวจคุณภาพอากาศและสุขภาวะ แต่ละบูธเขาก็จะมีความรู้ให้เรา แล้วก็มีให้เราร่วมกิจกรรมนะคะ ไป ประมาณนี้สสสนี่ คณะวิทยาศาสตร์ พระจอมธนบุรีก็มาโรงเรียนลูก โรงเรียนลูก ม.สงขลายังมาเลย สสสรางวัลเพียบเลย มีกล่องด้วย แล้วก็มีหมวกด้วย แล้วก็มีถุงผ้าด้วย แต่ต้องตอบคำถาม รีบมาเร็ว รีบมาเร็ว แค่เอาลูกปิงปองแสดงความคิดเห็นว่าที่บ้านมีเครื่องฟอกอากาศหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
รับสบู่ไป1ก้อน นี่ห้องควบคุมคุณภาพอากาศ แล้วเขามีการเก็บตัวอย่างอากาศไปเพาะเชื้อด้วยนะ อยู่ในเพลทเนี่ย เครื่องตรวจคุณภาพอากาศตัวเป็นแสนจ้า จมูกแล้วคะเนี่ย จมูก แต่น่าจะเป็นแบบที่นั่งได้ด้วย เฮ้ยรั่ว อ๋อ มันใช้แบบว่ามีเครื่องดูด เนี่ย เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยอะ ไม่รู้อะไร